ป้องกันตัว อ่อนแรงแต่
สวัสดีครับพบกันเป็นประจำกับรายการพระดีเกจิดังกับผมอนุชาทรงศิริวันนี้เราสัญจรมาที่จังหวัดปราจีนบุรี มาที่สำนักสงฆ์เขาแก้วทอง ซึ่งมีพระเกจิอาจารย์ชื่อดังหลวงปู่บุญมา ท่านได้พัฒนาวัดไปค่อนข้างจะเยอะเลยนะครับ มีการสร้างเสนาสนะต่างๆ แล้วก็มีลูกศิษย์ลูกหาที่เลื่อมใสศรัทธาท่านเยอะนะครับ วัตถุมงคลของท่านกำลังโด่งดังอยู่ในขณะนี้ เราลองไปฟังเรื่องราวจากบทสัมภาษณ์ ผู้ที่บริจาคที่ดินสร้างวัด แล้วก็ลูกศิษย์ลูกหาที่ศรัทธาหลวงปู่ ผมได้พูดคุยและเก็บ เอาอารมณ์ความรู้สึก ที่ศรัทธาหลวงปู่มาฝาก เดี๋ยวลองไปฟังกันครับ ครับนะ ปกตินี่ศรัทธาหลวงปู่บุญมามานานแล้วยังฮะ
มานานแล้วครับ
เหรอฮะทำไมถึงศรัทธาหลวงปู่บุญมาฮะ
ตั้งแต่อยู่บ้านแก่งก็คือการเห็นที่ท่านสร้างท่านอะไรครับ
อ๋อ อ๋อ
ท่านปฏิบัติ
อ๋อ
ใน ที่ว่า ท่านไม่เห็นแก่เงินแก่ทองแก่อะไร คือได้เงินมาก็คือสร้างหมดอะไรหมด
อ๋อ สร้างหมด
ครับ
เสนาสนะอะไรต่างๆ
ใช่ครับ
อ๋อที่ที่อยู่ที่เก่า
ครับ
แล้วแล้วทำไมถึงถึงมาอยู่ที่เนี่ยฮะ
คือพอเห็นท่านมานิมนต์ท่านมาท่านบอกว่าอยากได้ที่ตรงเนี้ยสร้างวัดสัก ที่หนึ่ง
ครับ
ผมก็เลยบอกว่ามีที่อยู่
ครับ
ถ้าหลวงปู่อยากได้ก็ มาสร้างได้เลย
อ๋อ
ก็ชวนหลวงปู่ก็ชวนไม่ตั้งใจว่าท่านจะมา
อ๋อ
ก็เพียงเพราะว่าพูดเหมือนว่าพูดเล่นกัน
อ๋อ
อย่างเงี้ยทำแล้ว แต่ท่านมาท่านท่านก็มาเรื่อยมาเรื่อยมา
อ๋อ
ก็จนมาท่านมาเข้ามาสร้างเมื่อปีหกหนึ่ง
อ๋อเมื่อปีหกหนึ่ง
ครับ
อ๋อฮะคือเราเป็นเจ้าของที่
เจ้าของที่ครับ
เจ้าของที่ที่ตรงนี้กี่ไร่ฮะ
ที่ตรงนี้ที่ถวายให้ปู่หกสิบกว่าไร่
หกสิบกว่าไร่ ถวายแบบแบบทำไมถึงอยากจะถวายอะฮะ
คือก็เห็นท่านสร้างท่านอะไรก็อยากถวายให้ท่าน พอท่านบอกอยากสร้างเราก็อยากทำบุญให้พ่อแม่เราด้วย
อ๋อ อ๋อฮะ
ให้ก็ที่มีเรื่องมีราวอยู่ในที่ตรงนี้หลายเรื่องหลายอย่าง
อ๋ออ๋อฮะฮะ
เราก็เลยอยากไปทำบุญตรงนี้
อืม
ด้วยอะไรด้วย
ถ้า ถ้าประเมินราคาที่ดินตรงนี้ เยอะไหมฮะ
เยอะครับ
เยอะนะโอ
<laughs> ไม่ต้องคุยกัน
้ โอ้ฮะแต่แต่เราเราก็ตั้งใจอยากจะถวาย
ครับตั้งใจจะถวายให้พ่อให้แม่เรา
อืม เออแล้วพอมาอยู่เนี่ยท่าน
ที่
เริ่มสร้างอะไรก่อนฮะที่นี่
เริ่มสร้างกุฏิ หลังนี้ก่อนนะ
กุฏิหลังนี้ก่อน
ครับ
นะแล้วท่านเอาปัจจัยที่ไหนมาสร้างฮะ
ก็ญาติโยม มาทำบุญกับท่านมาอะไรแล้วก็เสียสี
อ๋อ อ๋อ
เสีย ไอ เนี่ยก็จะซื้อกุฏิไม้มาให้ท่านอยู่ก่อน
ครับ
แล้วตรงนี้ก็เริ่มสร้าง
อ๋อฮะแล้วแล้วท่านบ่นอะไรไหมฮะ
ไม่บ่นครับ
ไม่บ่น
ไม่บ่นเรื่องการอะไรคอสท่านไม่เอาเงิน
อ๋อ
ที่ว่าได้มาจากทอดกระทงทอดกฐินทอดพระป่าเนี่ยท่านบอกสร้างอยู่ในวัดในวาไม่เป็นไร
อืมอืม
เอาทำที่บริเวณในวัดให้มันเจริญ
ครับ
อย่าเอาไปใช้อย่างอื่น ท่านจะพยายามสอนเราอยู่ตลอด
อ๋อ
อย่าไปใช้เงินของเขา
อ๋อ อ๋อ
มีก็ต้องเอาไปสร้างเอาไปทำไม่เป็นไร
อืม อ๋อ
ขอให้สร้างอยู่ในวัดในวา
อืม ตอนนี้สร้างอะไรไปแล้วบ้างฮะ
ก็สร้างศาลา
ศาลา
ก็ด้วยเงินหลวงปู่
ครับ
ที่แกได้มาจากการสร้างพระ
อืม
การไปนั่งปลุกเสก
ครับ
ท่านก็จะเอามาสร้าง
อืม
มาทำแล้วสร้างกุฏิของท่าน
ครับ ครับ แล้วเมื่อเร็วๆนี้ก็
แล้วก็ ก็สร้างซุ้มหน้า
อืม ซุ้มประตู
ข้างหน้า แล้วก็รั้วกำแพง
อืม
ก็จะเป็นเงินของปู่ทั้งหมด
อ๋อของท่านทั้งหมดเลยที่ท่านได้ได้รับทำบุญมา
ใช่ ได้ได้จากเงินจากใครทำบุญมาทำอะไรมา
อืม อ๋อฮะ
ก็จะ เอาลงนั่นหมด
อ๋อ
ท่านจะสร้างอย่างเดียว
อืม
ท่านจะไม่เก็บเงิน
อ่าหลวงปู่เนี่ยได้ข่าวว่าเป็นเป็นพระเกจิที่สายเหนียว
เพราะ ใช่ครับ
เหนียวยังไงอะฮะ
ถ้าเหนียว ก็อันนั้นผมก็ไม่
มีประสบการณ์เยอะ
ใช่ครับที่ดูเขา
อ๋อ
ที่ตำรวจก็โจรยิงกัน
อ๋อฮะ
ที่กบินเนี่ยที่หนองสัง
ครับ ครับ
ก็ ก็แกท่านก็ดังขึ้นมางั้นยิงกันมันปืนไม่ออกมั่ง
อืม อืม
ทางเนี้ย
มีวัตถุมงคลของท่านอยู่
ใช่ครับรุ่นปีสามแปด
อ๋อ สามแปด
รุ่น
ก็เลยทำให้เออเลยให้ทันดังดังเรื่องสายเหนียว
หยดน้ำ แล้วก็คน รถชนกันอะไรชนกัน
อืม อืม
ก็ ไม่เกิดอุบัติเหตุก็รอดที่แขวนท่านอยู่อะไรอยู่ก็
อืม
ไม่เป็นไรอะไรเงี้ย
เห็นว่ามีคนมาขออนุญาตจัดสร้างวัตถุมงคลของท่านเยอะ
เยอะครับ
ตอนนี้ถึงปัจจุบันเนี่ยสักประมาณกี่รุ่นแล้ว
เกือบสามร้อยรุ่นแล้ว
เกือบสามร้อยรุ่น
ครับ
แล้วสร้างไปแล้วเสกไปแล้วประมาณกี่รุ่นฮะ
ก็ประมาณยี่สิบกว่ารุ่น
ยี่สิบกว่ารุ่นโอ้ก็เหลือเยอะนะ
ครับ เหลือเยอะครับที่ยังไม่มาปลูกเสก
อ๋อ ยังไม่มาปลุกเสกอ๋อ
ครับก็มาตอนนี้ก็มาเรื่อยๆมาเรื่อยๆครับก็แบบเนี้ยก็มาจะมาเรื่อยๆเรื่อย
มาเรื่อยๆมาเรื่อยๆครับแล้วแต่ละรุ่นถ้าปลุกเสกออกไปแล้วก็ได้รับความนิยม
ๆครับ
อ๋อ
ทุกรุ่นครับ
ทุกรุ่นด้วย
ครับ
อ๋อฮะ
ก็ใครปลูกเสกมาก็ไปแล้วก็ต้องกลับมาปลูกเสกอีกที่ว่าขอสร้างไว้สร้างไว้
อ่ะ อ๋อฮะฮะ
อย่างเงี้ย ก็จะมาสร้างเรื่อยแล้วก็ท่านก็จะเอาเงินไปก่อสร้าง
ครับ การพิจารณาการขออนุญาตจัดสร้างใครเป็นคนอนุญาตฮะ
ผมจะเป็นคนอนุญาตแล้วจะไปขอปู่อีกทีหนึ่ง
อ๋อ
ว่าปู่จะอนุญาตหรือไม่อนุญาต
อ๋อฮะ
ถ้าท่านอนุญาตท่านก็จะเซ็นให้
อ๋อ
ถ้าท่านไม่อนุญาตท่านก็ไม่เซ็น
อ๋อมันจะมีปัญหาไหมฮะว่าไอ้รุ่นเนี่ยพิมพ์มันเหมือนกันชื่อเหมือนกันเราจะ
มีมีครับ
เราแก้ไขยังไงฮะ
ถ้าเกิดมันตรงกันนี่เราจะให้ขอเปลี่ยน
อ่า
เพิ่มไปสักหน่อยนึง
อ่าฮะ
สมมติว่าเจริญพรเพิ่มอะไรขึ้นไปอีกหน่อยนึงถ้าเกิดมันตรงกัน
อ่า อ่าฮะ อ่าฮะ
เพื่อไม่ให้มีไม่ให้ลูกศิษย์ต่อลูกศิษย์มีปัญหาต่อกัน
อืม อืม
เพราะฉะนั้นมันจะเกิดการทะเลาะกันว่าเพราะรุ่นมันซ้ำกัน
อืม ครับเคยมีปัญหาดราม่าในหมู่ลูกศิษย์มีไหมฮะ
มีครับ
เรื่องอะไรที่เป็นหลักฮะ
ก็เรื่องสร้างพระแล้ว ตั้งชื่อตรงกัน
ชื่อตรงกันนี่คือปัญหา
ชื่อ ชื่อปัญหา
อ๋อแล้ว
พอชื่อตรงกันปั๊บ
อืม
ไม่ยอมคุยกัน
ไม่ยอมคุยกัน
ก็ลงมาที่นี่นี่ก็ต้องหาวิธีแก้
อ๋อ อ่าฮะ หาวิธีแก้
ก็ ว่าเปลี่ยนขึ้นมาอีกสักหน่อยนึงเพื่อให้มัน
ครับ อ่า
ไอ้เนี้ยเพื่อให้มัน
ครับ
ไม่ต้องทะเลาะกัน
ไม่ต้องทะเลาะกันคือหลวงปู่ก็ไม่อยากให้ทะเลาะกันอยู่แล้ว
ครับ ใช่หลวงปู่เพราะเขาท่านถ้าท่านทะเลาะกันท่านไม่เอาเลย
อ๋อ
ท่านไม่อยากเห็นลูกศิษย์ทะเลาะกัน
ฮะ
เรื่องนี้เป็นเรื่องใหญ่สำหรับปู่
อ๋อครับ ครับเราในฐานะที่ดูแลเนี่ยอยากจะให้วัดพัฒนาเนี่ยต่อไปหลักใหญ่เลยอยากจะทำอะไรฮะในวัด
คือต่อไปนี่ปู่เสร็จจากศาลาก็จะสร้างเมน
สร้างเมน
ครับ
อ่า
สร้างเมนแล้วสร้างที่ปลุกเสก
อ่าอุโบสถ
อุโบสถปู่บอกเอาไว้สุดท้าย
ทำไมต้องเอาไว้สุดท้ายฮะอุโบสถ
ผมก็ไม่เข้าใจท่านเหมือนกันครับเพราะท่านบอกว่าอุโบสถเนี่ยต้องสุดท้าย
เหรอ ต้องสุดท้าย
ต้องอย่างอื่น
อย่างอื่นให้ให้หมดก่อน
ครบ
โอ้เพราะอุโบสถนี่
แล้วค่อยไปอุโบสถ
ค่าใช้จ่ายเยอะ
ใช่ครับ
นะค่าใช้จ่ายสูงนะก็อยากจะให้อะไรเสร็จก่อน
ใช่ อาจจะเป็นอันสุดท้ายของท่าน
สุดท้าย ก็ก็ทำให้งดงามเลย
คือท่าน ใช่ครับท่านก็นั่นเลยเราบอกเอาไว้สุดท้ายแต่จะทำอย่างอื่นให้เสร็จหมดภายในวัดนี้
อ๋อ อืม เรา เราในฐานะคนที่ถวายที่ มีความสุขไหมครับ
มีความสุขครับ
มีความสุขแล้วอยากจะเห็นอยากจะเห็นความเจริญขึ้นไปเรื่อยๆ
แล้วเรา ใช่ครับ
จนได้ขออนุญาตจัดสร้างเป็นวัด
ครับ
อ๋อฮะ
ก็มีความตั้งใจที่ว่าจะต้องทำให้ได้
ครับอ่ะตรงนี้กี่ปีแล้วฮะเนี่ย
เข้าสี่ปีนี้ครับ
เข้าสี่ปีนี้โอ้เข้าสี่
ครับ ตั้งแต่หกหนึ่งมาถึง
แค่
สี่หก
อืมแค่สี่ปีเราพัฒนาไปเยอะเลยนะ
ครับก็
อ่า
ก็มีก็ได้เงินญาติโยมมาทำก็ ทำหมด
อ๋อครับ
ถ้าเงินกฐินพระป่าเราก็จะเอาไปถมที่
อืม
ขุดสระเอามาถมที่มาทำ
อืม
สมมติปู่อยากจะสร้างอะไรไหนเราก็ไปจัดการให้ท่านตรงนั้นอะไรตรงนั้น
อ๋อ
เราก็จะเอาเงินส่วนนี้ไปทำ
อืม
พัฒนา
อ่าฮะ
สมมติ น้ำไฟอะไรอย่างเงี้ย
ครับ
เราก็จะเอาเงินกฐินพระป่าเพราะปู่ก็จะให้เราเนี่ยจัดการเรื่องกฐินพระป่าเก็บเงินตัวนี้แล้วก็เอาไปทำสมมุติว่าเราจะถมดินเราก็บอกปู่จะเอาเงินก้อนนี้ไปถมดินนะ
อ๋อ อ๋อ อ๋อฮะ อืม อืม
บอกท่านท่านเห็นด้วยเราก็ไปทำให้ท่าน
อืม หลวงปู่เนี่ยท่านมีบุคลิกลักษณะเป็นอย่างไรฮะในสายตาเราดุไหม
ว่าดุไม่ดุครับแต่ท่านจะ
ไม่ดุ
แป๊บหนึ่ง
แป๊บหนึ่ง
คือเหมือนว่าสอน
เออเออมี
แบบว่ามาสอนมา
เออเออได้ได้ฟัง
เทศให้ฟังพัดถ้าคนทนได้ก็จะได้ของดีจากท่านเลย
เออ อ๋อถ้าทนได้จะได้ของดี
ใช่ถ้าทนไม่
ท่านจะให้
ใช่ถ้าคนไม่รู้ใจท่านก็จะเหมือนว่าเหมือนท่านดุ
อ๋อ
แต่ท่านจะเป็นของท่านแบบนั้น
ท่านจะสั่งสอนอะไรเป็นพิเศษไหมฮะ
ท่านจะสอนให้ว่า ไม่ให้ไปเอาของคนอื่นไม่ให้ไปลักขโมยไม่ให้ไปอะไร
อ๋อเรื่องนี้ท่านเน้น
ให้ทำสิ่งที่ดีๆ
อ๋อ
ทำให้แล้วก็ให้ เคารพพระเจ้าอยู่หัว
อ๋อ
อะไรทำนองนี้
อ๋อ
ก็พระเจ้าแผ่นดินนี่ท่านจะ
อ่า เน้นเลย
เน้นมากที่สุด
อ๋อ
เรื่องพระเจ้าแผ่นดินจะยังไงคือเน้นเรื่องพระเจ้าแผ่นดินเรื่องอะไรมากที่สุด
อ่า อ่า อยากจะฝากอะไรถึงนักสะสมวัตถุมงคลเพราะว่าตอนนี้วัตถุมงคลออกมาเยอะในโดยเฉพาะของหลวงปู่ก็เยอะ
ก็อยากให้ ทำแต่สิ่งที่มันดีๆที่จะไม่ให้มันเสื่อมเสียกับ
อ่า อ่า
หลวงปู่กับอะไรอะครับ
อ๋อฮะ
คือทำให้สิ่งที่มัน
อืม
ดีกับท่านอะไรกับท่าน
อ่าอ่า
คือไม่ไปทำเสียครับ
อืมคือช่วยกัน
ใช่ครับคือช่วยกันคือเราไม่ไปไอ้นู่นไอ้นี่
อ่า แล้ววัดเนี่ย เปิดทุกเวลาหรือยังไงฮะ
คือห้าโมงหลวงปู่ท่านจะหยุดพัก
มี ห้าโมง อ่าฮะ
ไม่รับ
ครับ
คือจะรับแค่สี่โมง
ครับ
พอถ้าห้าโมงปั๊บหลวงปู่ท่านจะพักแล้ว
อ่าฮะ
ถ้าช่วงบ่ายสอง
ครับ
หรือท่านฉันเพลปั๊บท่านจะขึ้นพักอยู่พักหนึ่งประมาณบ่ายสองท่านจะลงมา
อ๋อ อ๋อ
รับ ต่ออะไรอย่างเงี้ย
อ๋อครับครับแล้วท่านทำอะไรให้ลูกศิษย์ลูกหาบ้างลูกศิษย์ลูกหามาทำอะไรบ้างฮะกับท่าน
ก็มานี่ก็มาขอพรมาเจอมาทำพรมน้ำมนต์มา
อืม
ถ้าไหนใครอยากอาบน้ำมนต์ท่านก็ทำให้อะไรให้แต่ต้องเขียนบอกท่านเพราะหูท่านไม่ค่อยดี
อ๋อ อ๋อหูหูท่านไม่ค่อยดี
ใช่ แต่ต้องเขียนให้ท่านเข้าใจถ้าท่านเข้าใจท่านจะทำให้หมดทุกคน
อ่าฮะ ครับ อ๋อ
ถ้าไปคุยถ้าไปคุยแบบนี้บางทีท่านจะฟังเพี้ยนไปบางทีไม่ไม่เข้าใจ
อ๋อ
ถ้าภาษาไม่เข้าใจท่านจะไม่เข้าใจเลยท่านจะโผงผางไปเลย
อ๋อ อ่าฮะ
ท่านจะเป็นแบบนั้น
อ่าเออที่ที่สำนักเนี้ยสำนักสงฆ์แห่งเนี้ยมีวัตถุมงคลของท่านให้บูชาไหมฮะ
ถ้า มีครับ
มี
ครับ
นะฮะใครที่สนใจก็มาบูชากันได้
ได้ครับ
อ๋อครับ
ก็มีแต่มันก็มีมีทุกรุ่นมันก็ บางรุ่นก็ปู่ก็เก็บไว้แจกโพดมั่งบางรุ่นก็มีมาไว้จำหน่ายมั่งอะไรมั่งอย่างเงี้ย
อ๋อ อ๋อครับครับ
แต่บางทีก็เอาไว้ให้ก็เอามาไปจำหน่ายเข้าวัด
ครับ
ไว้ค่า อาหารค่าใช้จ่ายในวัดค่าไฟค่าอะไรเงี้ย
อ่า
ก็จะ
พิธีพุทธาภิเษกวัตถุมงคลเนี่ยเขาจัดรวมกันได้ไหมฮะที่นี่
ต้องคุย ถ้าจัดรวมกันนะตำหลักเขาจะไม่ค่อยจัดรวมกัน
อ่าฮะ
เพราะมันคนละรุ่นบางทีบางคนเขาใช้บวงสรวง
อ๋อ
บางคนก็ก็อยากปลุกเสกเดี่ยว
อ๋อฮะ
ก็ต้องถาม
ต้องถาม
ทั้งสองฝ่าย
อืมฮึ
ว่าเอารวมกันได้ไหมถ้ารวมไม่ได้เราก็ให้จัด
อ่าฮะ อืม ครับฮะ
ทางเดียว
แล้วตอนนี้มีเสกทุกวันไหมฮะหรือว่าเว้นหรืออะไรยังไง
ก็นี่เว้นไปอีกก็ยี่สิบสามยี่สิบสี่แล้วก็จะมี ก็เรื่อยๆครับ
เรื่อย
พอสงกรานต์เดือนเมษายนนี่แทบตลอด
ๆอืมปีนี้ จะเสกได้หมดไหมฮะสามร้อยรุ่น
ผมไม่รู้
<laughs> ถึงนี้ไม่รู้ อันนี้ไม่รู้แล้ว
เพราะเพราะมันมีคนสร้างกับคนไม่สร้าง
เออ เออเอออ๋อ
ถ้าคนสร้างจริง
สร้างจริง
มันก็หมด
ก็หมดอ่า
ถ้าคนบางทีไปกัก
อ่ายังไม่สร้าง
เอาเอารุ่นไปกักไว้
เอารุ่น เออคือคือขออนุญาตไปแต่ไม่ยอมสร้าง
ไม่ยอมสร้าง
เออ
มันก็คามันก็ไม่เสร็จ
อ๋อ
ถ้าทุกคน สร้างมันก็เสร็จ
อืม อ่าฮะ
เพราะมันก็ใช้เวลาก็รู้กันอยู่แล้ว
เออมี
อย่างนี้เขามาขอปั๊บเนี่ยเขาก็
มีใครเขาเห็นยอดเขาได้ยินว่าสามร้อยรุ่นเขาตกใจไหมฮะว่าเยอะไปไหม
เขาก็ตกใจเหมือนกันนะเขาบอกโอ้
ถึงได้ยังไงขอกันตั้งสามร้อยรุ่น
อ่าเขาบอกโอ้
เออ
ทุกทีไม่เคยมีใครมาปีนี้ทำไมมากันเยอะแท้
สามร้อยรุ่น
<laughs> ครับ
แล้วแล้วในฐานะที่เราดูแลเนี่ยจะขออนุญาตเพิ่มได้อีกไหมฮะจากสามร้อยเนี่ยจะมีคนมาขออนุญาตเราจะให้อีกไหม่
คือปู งดแค่เดือนเมษานี่ครับ
อ๋องดแค่เดือนเมษา
ก็จะหยุดเอาไว้ปีหน้า
หยุด เอาไว้ปีหน้าค่อยว่ากันใหม่
ค่อยว่ากันใหม่
อ่าใครจะมาขออนุญาต
เพราะปุ๊ คือปีคือเดือนเมษาเนี่ยคือปู่ก็งด
อืม
คือก็จะงด
ครับ
หยุดให้สร้างแล้วปีหน้าค่อยขอใหม่
ครับ ค่อยขอใหม่จะเริ่มปีหน้าตอนแต่ตอนนี้จนถึงเดือนเมษายังได้นะ
ครับ ได้อยู่ครับ
ได้ก็เดือนนี้มีนาก็เดือนกว่าๆ
ครับ
เดือนกว่าๆยังได้อยู่
ครับ
นะหลังจากนั้นไปก็คงต้องปิดแล้ว
ไม่ได้ละปิด
อ่า
ปู่เขาบอกหยุดงดสร้าง
อืม อ่า
แล้วให้ไปขอปีหน้าค่อยว่าจะทำเพราะมันจะได้ไม่
อ่า
รุ่นมันจะได้หมดไปเรื่อยๆ
ถ้า ถ้าพูดถึงสามร้อยรุ่นเนี่ยจะมากที่สุดในเกจิในประเทศไทยเลยหรือเปล่าไม่รู้
ไม่ครับ
ในขณะนี้
แต่มันมีมากกว่านี้อีกมี
มีมากกว่านี้ <laughs> เอาแล้วครับขอบคุณมากครับครับขอบคุณครับ
ครับ ครับ